อ่า สวัสดีครับเด็กๆอ่าเจอกันอีกแล้วนะครับ ครูสำเริงทวีสุขนะครับครูสอนวิชาศึกษาและพละศึกษานะครับ ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่สามนะครับ อ่ากิจกรรมวันนี้นะครับ เรามาเรียนในเรื่องของกิจกรรมการแก้กันบ้างหรือกิจกรรมการเคลื่อนไหวกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะ เข้าสู่บทเรียนนะครับ อ่า เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมซะก่อนเขาเรียกว่าการอบอุ่นร่างกาย พร้อมไหมครับเรียน มาเริ่มกันเลยนะครับ เรียนมือประสานกันเหยียบไปหน้านับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะด้านซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเปลี่ยนครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะขยับไปเท้ายืดตัวขึ้นไป นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อ่ะต่อไปครับบิดตัวค้างไว้ค้าง นับหนึ่งสิบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะกลับมา ค้างไว้นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อ่ะต่อไปครับยกเท้าขึ้นมา ดึงเข้าหาตัวเอานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะเปลี่ยนเท้าครับนักเรียน เอานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อ่ะทีนี้ด้านหลังนะครับ ยกขึ้นมือจับหลังเท้าดึงเข้าหาก้น เอานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าเปลี่ยนเท้าครับเปลี่ยนข้าง เอานับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบโอเค ครับอ่ะกระโดดตบสิบครั้งเริ่มปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เรียบร้อยแล้วโอเคอ่ะดีมาก ทีนี้เมื่อเราเตรียมความพร้อมอุปร่างกายแล้วเนี่ยนะครับได้เตรียมความพร้อมที่จะเล่นกีฬานะครับทีนี้เรามาเริ่ม กิจกรรมของเราเลยนะครับก็คือการเดินตัวหนอนนะครับการเดินตัวหนอน นะครับนักเรียน การเดินตัวหนอนนะครับดูนะครับนักเรียน เดินตัวหนอน นั่งลงไปนะครับนั่งลงยอง นะครับ ส้นเท้าเปิด ยืนด้วยปลายเอ่อยืนด้วยด้วยปลายเท้ายกส้นเท้าขึ้นนะครับยกส้นเท้าขึ้นลักษณะนี้ เหมือนลากขยิงขึ้นมานะครับ นะ มือมือจะอยู่ที่เข่าก็ได้หรือจะไขว้หลังก็ได้ แต่ครูจำเริญให้นักเรียนนะครับนำมาไว้ตรงต้นเข่านะครับ ความพร้อมเตรียมท่าท่าเดินนะครับเดินเดินนักเรียนก็เดินลักษณะนี้เดินตัวหนอนนะครับเดินตัวหนอนนะครับเดินเหมือนกับเดินเขย่งนะครับเหมือนกับเดินเขย่ง ลักษณะนี้อ่ะเอามานะครับเดินเขาเรียกว่าเดินตัวหนอนนะครับนักเรียนนะอ่ะ เริ่มเดินเนี่ยเดิน เดินนะครับเดินนะ เดินลักษณะนี้ นะครับ นะ นี่คือเอ่อการเดินตัวหนอนนะครับเวลาเราเราเอ่อเดินตัวหนอนเนี่ย เราจะได้ในเรื่องของกำลังขากล้ามเนื้อขามัดเล็กและมัดใหญ่นะครับใหม่ๆนักเรียนทำนักเรียนปฏิบัติเนี่ยมันอาจจะเกิดการเมื่อย แถวต้นขา นะครับถ้าเกิดอาการเมื่อยแล้วให้นักเรียนยืนขึ้นนะครับยืนขึ้นยืดตัวขึ้นนะครับสลัดข้อเท้าตามเท้า ลักษณะนี้ นะครับ นะ ให้นักเรียนไปลองฝึกดูลองปฏิบัติดูที่บ้านนะครับจำไว้นะครับนักเรียนก่อนที่เราจะเล่นกีฬาอะไรทุกครั้งนักเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมก็คือการอบอุ่นร่างกายซะก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย